การสอนแบบจุลภาคในหัวข้อเรื่องทักษะการเล่านิทาน
สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณครู วันนี้มาพบกับคุณครูทายนะคะ เด็กๆทานข้าวมาหรือยังคะ ทานแล้ว
ทานแล้วค่ะ
ค่ะแล้วค่ะ
ค่ะ ทานกับอะไรบ้างเนาะ
ก๋วยเตี๋ยว
ไก่ค่ะ
หนูกินปลาทู
หมู
ข้าวผัดค่ะ
โหมีแต่น่ากินทั้งนั้นเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะว่าวันนี้คุณครูมาทำอะไรนะ
ทำอะไรคะคุณครู
ก่อนอื่นเรามาร้องเพลงกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวที่รอบแรกคุณครูจะร้องให้เด็กๆฟังนะคะ แล้วรอบที่สองเรามาร้องพร้อมกัน
ได้ค่ะ
สวัสดีเธอจ้าเรามาพบกัน เธอและฉันพบกันสวัสดี รอบที่สองพร้อมกันนะ สวัสดีเธอจ้าเรามาพบกัน เธอและฉันพบกันสวัสดี วันนี้คุณครูมีนิทานดีๆเรื่องนึงอยากมาเล่าให้เด็กๆฟัง ไหนใครชอบฟังนิทานบ้างคะ
หนู
ไหนใครพร้อมที่จะฟังนิทานคุณครูแล้วบ้าง โอเค งั้นคุณครูจะเริ่มเล่านิทานแล้วนะคะ นิทานของเรามีชื่อว่า กุ๋งกิ่งเที่ยวมาเลเซีย กุ๋งกิ่ง หนูน้อย นักเดินทาง ออกเที่ยวโลกกว้าง สุขสันต์หรรษา พ่อแม่ลูกเดินทางไกล เที่ยวมาเลเซีย สุขใจ กุ๋งกิ่ง เลิงล่า มาเลเซีย อยู่ติดกับไทย ชายแดนทางใต้ ผูกพันนานมา ประเทศ แบ่งเป็นสองด้านละทะเลลัมเปอร์ เมืองหลวงชื่อดัง ชมพระราชวัง อิสตานาเนกาลา ตึกแฝด มองเห็นเด่นชัด ชื่อปีโตนัส สูงสุดเสียดฟ้า อาคาร สุลต่าน อับดุลซามัด โดมทองเด่นชัด หอนาฬิกา อยู่ใกล้สถานที่ประวัติศาสตร์ สัญลักษณ์เอกราช จัตุรัสเมอร์เดกา เที่ยวชม วัดถ้ำบาตู วัดแบบฮินดู ศูนย์รวมศรัทธา รูปปั้นพระขันธกุมาร เด่นตระหง่าน สีทองสง่า ชมขบวนแห่ การแสดงสวยงาม เทศกาลวัฒนธรรม ตีตราวานา ประเพณี จากชนชาติหลากหลาย อยู่ร่วมกันได้สงบสุขทั่วหน้า เครื่องดื่มรสดีชาชัก นาซิเลอมัก ขึ้นชื่อลือชา ไก่สเต็ก อ้ำอร่อยจัง ซัมบันอูดัง อีกันบากา เมืองโกตาบาลู รัฐกลันตัน มีตลาดชื่อดัง ซีตีคาดิจะสินค้า หัตถกรรมพื้นบ้าน เสื้อผ้าอาหาร สารพันร้านค้า เยือนถิ่น ประวัติศาสตร์ยาวนาน เดินเที่ยวชมย่าน เมืองเก่ามะละกา บ้านเรือน อาคารสวยงาม เมืองวัฒนธรรม มรดกโลกล้ำค่า อุทยานแห่งชาติ กีนาบาลู มีภูเขาสูงปกคลุมด้วยป่า ต้นไม้ หลากหลายสายพันธุ์ มรดกโลกสำคัญ เที่ยวมาเลเซีย สนุกจริง หนูน้อยกุ๋งกิ๋ง เห็นสิ่งแปลกตา แม้เชื้อชาติ วัฒนธรรมแตกต่าง แต่อยู่ร่วมกันอย่าง สงบสุขเรื่อยมา อู้จบไปแล้วค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ กับนิทานเรื่อง กุ้งกิ่งเที่ยวมาเลเซีย เด็กๆรู้ไหมคะว่ากุ้งกิ่งไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างนะ
ตึกแฝดค่ะ
โอ้โหเก่งจังเลยค่ะ ที่ไหนบ้างอีก
อะไรอิตาตาอะไรสักอย่างจำไม่
หอนาฬิกา
โอ
ได้ค่ะชื่อมันยาก
้ ชื่อมันยากเนาะ
กุ้งกิ่งไปกินไก่สเต็กด้วย
โอ้
ใช่ของกินเยอะแยะเลย
ใช่เลยของกินเยอะแยะเลย เด็กๆรู้ไหมคะว่า นิทานเรื่องนี้กุ๋งกิ่งไปเที่ยวที่ไหนนะ
ไปมาเลเซีย
เก่งจังเลยค่ะปรบมือให้น้องพลอยเลยค่ะ
เย
ไหนมีใครอยากตอบ้คุณครูอีกไหมคะกุ๋งกิ่งไปเที่ยวที่ไหนเที่ยวที่ไหนนะเนี่ยกุ๋งกิ่งเที่ยวที่ไหนคะ
ปราสาทเหรอคะ วัดเหรอคะครูวั
โอ้โห
ดค่ะ
ใช่ไหมอ่ะโอ้ปรบมือตัวเองเลยค่ะ กุ๋งกิ่งไปเที่ยวมาเลเซียมานะคะเด็กๆแต่ว่าเวลาเราหมดแล้วอ่ะเด็กๆก่อนจากกันไปเรามาร้องเพลงกันดีกว่าเนาะ โอเค วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมือ อำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะโบกมือ bye bye